แหมสวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกันอีกแล้วฟรีไทม์ยามว่าง
อือฮึ
นี่เลยวันนี้เราอยู่ที่นี่เลยค่ะ
ที่ Bigleaf
ถูกต้อง
เพชรบุรีครับ
กับบรรยากาศ
ข้างหน้าเรานี่เป็นแม่น้ำเพชรบุรี
จ้ะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆ
อ๋อ
เยอะมาก
ต้นหญ้าก็ใบใหญ่ อะไรอีกอะ
ใบไม้ก็ใหญ่
ใหญ่
ลานก็ใหญ่
ลานก็ใหญ่ อ่า
ดีดีบรรยากาศดีมาก
ดีมาก
คือเรียกว่ามีที่ร่มเยอะมาก
ๆอืมพื้นที่ส่วนใหญ่คืออยู่ใต้ต้นไม้
ใช่
ครับ
จ้ะ โอเค
ตอนนี้มีลานกำลัง ทำใหม่สองลานครับ
ตรงไหน
มีด้านหลังครับเป็นลานต้นไผ่ด้านหลังกำลังทำอยู่แล้วก็ลานรถบ้าน
อ่า ใช่
อืม
ตอนที่เรามานะก็ว้าวเลย
ใช่คือเปิดประตูรถมาเย็น
เย็น
เย็น
ต้องบอกก่อนว่าเรามาถึงที่นี่ประมาณ
9 โมง
9 โมงนิด
9 โมง9 โมง 10ไม่เกิน9 โมงครึ่งอ่ะอืม
ๆใช่ก็พอจะเห็นแสงอะไรอยู่บ้างเนาะ
ฮะ
อ่ะฮะ
แต่ตอนนี้นี่คือครึ้มนี่คือบ่ายนะ
บ่าย 3 โมงครึ่ง
อ่า
บ่าย 3 โมงครึ่ง
แต่ครึ้มคือฝนตะกี้ฝนตกมาแล้วเจ็ดหนึ่ง
นิดหน่อยตกมาแล้วก็ทำให้เห็นนะว่าพื้นหญ้ามัน รับน้ำได้ดีซึมไว
ใช่ ใช่ซึมไวไม่ขัง
ไม่มีน้ำขังเลย
ไม่ขัง
ใช่
เออแล้วเขาแก้ปัญหาที่แบบว่าแก้ปัญหาพื้นน่ะ ที่หญ้ามันตายด้วยการเอาหินเกล็ดมาโรยนะก็ทำให้พื้นมันแน่นขึ้นดีดีมาก
ใช่แล้วก็ไม่ลื่นไม่เหนียวเหนอะหนะถ้าเป็นดินเหนียวอะเนาะ
อ่า ใช่ใช่
ที่นี่รู้สึกว่าถ้าเห็นดินจะเป็นดินสีแดง
อืม เป็นดินหน้าดินถม
ใช่
อืม
พอเราเห็นตั้งแต่ตอนที่เราขับรถเข้ามาแล้ว
ใช่
ตรงบริเวณจอดรถตรงฝั่งด้านในอ่ะ
อืม
มันจะเป็นดินสีแดงแต่ว่าก็มีรอยกรวดสำหรับรถใหญ่อยู่นะ
อืม ใช่ใช่ ก็คือสบายอ่ะที่นี่สะดวกสบาย
อือหือ
อืม
ก็คือเข้ามามันจะมีเหมือนอารมณ์สองโซนนะเข้ามาถ้ามาเข้ามาตรงกลางมันจะมีจุดลงทะเบียนอยู่ตรงกลาง
ใช่ เป็นบ้าน
เป็นบ้าน
แล้วก็มีคาเฟ่คือแบบว่าขายข้าว ขายข้าวด้วย
ขายข้าวขายเห็นมีกาแฟด้วยนะเมนูกาแฟ
อ่าใช่ใช่ก็เป็นคาเฟ่
อือหือราคาก็ สมเหตุสมผลอยู่เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันเราสั่งกินกันเรียบร้อยแล้วอร่อย
อ่า อืมแพ็กเกจก็โอเคครับเป็นกระดาษจานกระดาษเออสวยงามอืม
ใช่เป็นกล่องกระดาษ พร้อมกับ ช้อนส้อมพลาสติก
ช้อนส้อมที่มาอยู่ในห่อ
ส่วนโซนด้านในเนี่ยก็คือถ้าจะลงมาข้างล่าง ตรงแม่น้ำเนี่ยเดินลำบากนิดนึงเพราะเป็นทาง
อืม
slope เนาะ
ใช่แล้วก็เป็นบันได
ใช่ ส่วน ด้านหน้าของ ของจุดประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นลานที่สามารถจอดรถแล้วก็เอาของ drop ลงได้เลย
อืม เราเลือกข้างบน
อันนี้ก็สะดวกแต่เราอะเลือกข้างบน
เราเลือกข้างบนเพราะว่าเราขี้เกียจขนของ
<laughs> แต่ว่าทั้งหมดทั้งสองลานร่มเหมือนกัน
ทั้งหมดคือร่ม
แล้วก็ take view แม่น้ำ
อืม
ทั้งหมดเลย
อืม นี่เราก็นั่งมองน้ำไหลโอ้สบายเย็นชื่นใจ
สบาย
ตอนฝนตกนี่ก็โอ้บรรยากาศโคตรดี
เขาบอกเล่นน้ำได้ด้วยนะ
เล่นน้ำก็มาลงด้านต้นน้ำแล้วก็ไหลออกมา ขึ้น
จนถึงท้ายลาน
หาด หาดท้ายลาน
อ๋อจุดจ้ำไฟ
จุดจำไฟนี่โอ้โหก็
เยอะ
เดี๋ยวคือตามต้นไม้นี่คือแทบจะทุกต้นเลยเหมือนต้นไม้นี่คือเสาไฟอ่ะ
งอก <laughs>
<laughs>
มีจุดจำงอกออกมาจากต้นไม้
อ่าใช่ใช่
อ่าฮะเป็นปลั๊กสามตาเนาะ
ถ้า เป็นปลั๊กแบบมีกาว
ใช่มีกาวแล้วก็มีเบรกเกอร์ในส่วนของห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำเดี๋ยวเรียกว่าห้องน้ำต้องเรียกว่าโรงอาบน้ำ
ใช่โอ้สวยจัด
เพราะใหญ่มากใช่เป็นสไตล์นอร์ดิกปะ
สวยจัด เป็นโครงสร้างอาคารเป็นนอร์ดิก
ใช่โปร่งโล่งเพราะว่าเข้าไปแล้ว
อืม อืม
คือระบายอากาศได้ดี
ใช่ครับ
มาก คือห้องน้ำจะมีอยู่2จุด เนาะจุดแรกก็คือโซนด้านในลานสำหรับ
ด้านใน
พวกที่ใช้ ลานกางเต็นท์ตรงด้านในอะที่ต้องลงไปข้างล่างติด
อ่า เป็นห้องน้ำโซนเก่าแล้วกัน
ใช่
ก็จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ห้องน้ำใหม่ใหญ่เบิ่ม
เบิ่มเลย
นี่คือ เครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้อง
ใช่
อืม
สะอาดสะอ้าน
อืม
ตกแต่งก็ โทนสีขาวพื้นลายหินอ่อน
ใช่
โอ้หรูหราหมาเห่า
มีมานั่ง
เป็นเหมือนนั่ง
นั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าวางของอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีที่วางของในห้องน้ำนะ
ใช่วางของ ตรงอาบน้ำมี rain shower ด้วยนะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นกว้างกว้างมากคือห้องน้ำแบบดีเลยแล้วก็
อ่า อืมจุดล้างจานก็เหมือนเป็นโรงอ่ะโรงล้างจานเหมือนกัน
ใหญ่ใหญ่
<laughs>
อยู่ข้างๆห้องน้ำทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ ก็เป็นอาคารสามอาคารห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแล้วก็ อาคารสำหรับล้างจาน
ใช่
เป็นสามอาคารเรียงกันเลยตึ้งตึ้งตึ้ง
จุดทิ้งขยะก็อยู่ข้างๆจุดล้างจานอันนี้เห็นชัดค่าบริการ
อืม
ต่อคน
250
250 บาท
อืม
ต่อคนต่อคืนแล้วก็หากใคร
ใช่
อยากจะเช่าพัดลม
50 บาท
หรืออุปกรณ์เสริมก็มาเช่า
อืม
ได้
มีแอร์ให้เช่าครับแต่อากาศนี้ไม่ได้ใช้หรอกรับรอง
เนาะก็ ใช่แต่พัดลม <laughs>
พัดลมก็หนาวแล้ว อืมอืม
คือถ้าเข้ามาติดต่อพี่ก็พาเดินชมลานเลยแหละ
พาเดินเลยจุดนั้นตรงนี้เป็นยังไงจุดนี้คุณชอบแบบไหนมากี่คนเออให้เลือกแบบว่าจุใจอ่ะ
ถามเขาได้
อืม ครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันตอนมื้อเย็นครับ
จ้ะ ตอนเย็นนี่
อืม
สนุกมากเลยนะ
ใช่โอ้โหทำหลายคนไง
อืม
ทำกับข้าวกันโอ้โห
เหมือนมา3บ้านอะ
เออ
ทำกัน3อย่าง
โอ้โหแข่งกันทำอุตลุดอะ
สนุกมาก
ควันขโมงโฉงเฉง
อืม
เปิดครัวใหญ่อะ
อืม จนเจ้าของร้านจะขอมาฝากท้องเลย
<laughs> อ่ะกินเสร็จแล้วก็ไปล้างจาน
อืม ล้างจาน
ล้างจานอ่ะล้างจานเป็นไง
ยุงไม่กัด ยุงไม่กัดแล้วก็
สองทุ่มไง
ใช่แล้วก็ดีน้ำไหลแรงมากเลยนะ
อืมน้ำไหลสะอาดล้างง่าย
ซิงก์ก็สะอาดมีที่ทิ้ง
อืม
ข้างๆซิงก์จะมีพวกที่ทิ้งขยะทั่วไป
อืม
เศษอาหารขยะเปียกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทิ้งตรงนั้นได้เลย
อืม อืม
จ้ะตอนนี้ก็อากาศเย็นอยู่เอาอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ สามทุ่ม 32อุณหภูมิ อุณหภูมิ26
26
26
อืมเดี๋ยวก็น่าจะลดอีกแหละ
อืมก็ลดเรื่อยๆแต่โดยรวมคืออากาศเย็น
อืม ใช่ ตอนนี้ อืมโดยรวมอากาศเย็น Good night จ้า
โอเค บ๊ายบาย
เจอกันตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้านี้อากาศดีดี โอ้ไม่อยากนอนตื่นเช้าเลยอะ อยากนอนตื่นสายๆดูบ้างอะไรบ้าง ก็ขอเดินชมลานเล็กน้อยละกันค่ะ ขอเดินชมลานไปเรื่อยๆ ว่าหิวแล้ว เดี๋ยวกลับไปที่เต็นท์ก่อน อุ้ยกำลังทำอาหารกันอยู่พอดี เช้านี้คงไม่มีอะไรมากอะค่ะ เอาของที่เหลือจากเมื่อคืนมาอุ่น แล้วก็ชงกาแฟกิน เสพบรรยากาศก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวสักพักว่าก็คงจะเก็บเต็นท์แล้วอะค่ะ จริงๆแล้วที่เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะ สำหรับหลายกลุ่มประเภทที่อยากได้ลานหลาย feel อยากได้อารมณ์แบบนอนติดริมน้ำที่นี่เขาก็มี หรือว่าถ้าใครขี้เกียจขนขี้เกียจแบก อยากแบบจอดรถและ drop ของลงได้เลย ก็ลานตรงกลาง หรือถ้าใครอยากแบบนอนรถบ้าน ที่นี่เขาก็ตอบโจทย์ อยากได้ลานหินท่ามกลางป่าไผ่ที่นี่เขาก็มี แต่ตอนนี้กำลังปรับพื้นที่อยู่นะคะ ก่อนกลับเราขอฝากท้องกับอาหารกลางวันไว้ที่นี่ ลูกเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ลูกใหญ่มาก อันนี้เก็บมาแบบทั้งต้นนะ มันก็เลย
อืม
มีทั้งที่แบบว่าติดพื้น แล้วเอามาคัดอีกรอบหนึ่ง
เปรี้ยวแซ่บแน่นอน
แซ่บ
<laughs>
แซ่บสุด
อืมขึ้นใจเลยอ่ะ
อือหือ
อืมดีกว่าที่คิด
มะนาวสด
อเมริกาโน่มะนาวโซดา recommend เลย
อ๋อ จะบอกว่าอเมริกาโน่มะนาวอร่อยมากค่ะ หรือว่าใครไม่อยากนอนใต้ต้นไม้ อยากได้ลานโล่งๆ เนี่ยที่นี่ก็มีอีกแล้ว คุณอยากได้แบบไหน ที่นี่ตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะ ทุกลานสามารถเทควิวน้ำได้หมดเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองมาดูกันได้ที่นี่ แนะนำสำหรับทริปนี้ ฟรีไทม์ยามว่าง ขอลาไปก่อน ทริปหน้าจะไปที่ไหน ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ จะบอกว่าห้องน้ำเนี่ย พี่เจ้าของลานเขาเป็นคนออกแบบเองเลยนะ งานดี ดีไซน์สวย ต้องที่นี่เลย Bigleaf